แล้วคดีฆาตกรรมคุณคริสพ่อของคุณอาคินทางคุณอาคินมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ
คุณอันคินคิดว่าใครเป็นคนร้ายฆาตกรรมคุณคริสคะ
ผมไม่ได้คาดหวังที่จะเป็นฮีโร่ของเมืองนี้นะครับ จริงๆแล้วผม แค่คาดหวังว่า ได้เป็นฮีโร่ของลูกชายผมคนเดียวก็พอครับ
ผมจะต้อง ตามหาฆาตกร ที่ฆ่าพ่อผมให้ได้
และนี่คือการผูกปมที่ยิ่งใหญ่ของอาคิน ตัวเอกคนใหม่ของเกม Better World หลังจากนั้นไม่นานอาคินก็กลายเป็นไอดอลที่หล่อและรวยที่สุด ซึ่งเขามีทรัพย์สินมากกว่าหมื่นล้านล้าน gold coin ทั้งหมดนี้ ก็น่าจะเป็นการตลาดใหม่ของบริษัทผู้สร้างเกม ที่อยากเปลี่ยนตัวเอกของเกม ให้อายุใกล้เคียงกับกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น Story Game ก็ได้เปลี่ยนไปจากเดิม เส้นเรื่องใหม่น่าสนใจมากขึ้น ฉากบู๊ก็มากขึ้น ทันยุค ทันสมัย ทันเหตุการณ์มากขึ้น เพื่อตามหาฆาตกรที่ฆ่าพ่อของเขา อาคิน จึงร่วมมือกับทนายวินทำรายการโทรทัศน์ของตัวเองชื่อ คืนยุติธรรม เพื่อช่วยเหลือคนที่ได้รับความเดือดร้อนจากคดีต่างๆ ที่ตำรวจไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ จากลูกคนรวยไม่เอาไหน กลายเป็นไอดอลฮีโร่ของเมืองสยามซิตี้